ในปัจจุบันนี้รัฐบาลให้การสนับสนุนเรื่องของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะ จะมีบุคลากรที่มีโน้ตฮาวเขามีเขารู้อยู่แล้วเขาอยากทำอะไรเขามีโน้ตฮาวอยู่แล้ว แต่เขายังขาดทักษะเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ เรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าเป็นพนักงานบริษัทที่เขาอยากจะพัฒนาทักษะความสามารถของตนเอง เพื่อจะก้าวไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ แล้วเขายังขาดทักษะความชำนาญในบางเรื่องนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับประเทศเราค่ะหลักสูตรปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ เป็นหลักสูตรที่เราเรียนระยะสั้น หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ เป็นหลักสูตรที่เรามีระยะเวลาในการเรียนที่ หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปีครึ่งนะ เราสอนองค์ประกอบของการทำธุรกิจอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการตลาด การสร้างแบรนด์ เรื่องของการผลิต เรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ เรื่องของเอ่อการเงินนะคะ แล้วเราก็มีวิชาเลือกอย่างเช่นการศึกษาการตลาดแบบบูรณาการนะคะ มีเรื่องของการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ เรามีเรื่องของสอนเรื่องจริยธรรมการทำธุรกิจนะคะ ที่สำคัญก็คือเรามีการสอน Business Simulation Game ซึ่งจากเมื่อกี้ที่กล่าวมา Simulation Game อันนี้เป็นการบูรณาการฟังก์ชันต่างๆ หน้าที่ต่างๆของการทำธุรกิจผ่านเกมออนไลน์ แล้วก็เราจะมานั่งคุยกันว่ามีปัญหาต้องแก้ไขปัญหาเรื่องอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้น บริหารธุรกิจของเรามีจุดเด่นตรงที่ว่าเรามีความพร้อมเรื่องของคณาจารย์ เรามีอาจารย์ทั้งอาจารย์ประจำอาจารย์พิเศษนะคะ เรามีวิทยากร เรามีความพร้อมเรื่องของเจ้าหน้าที่ เรามีเอกสารประกอบการสอนให้นะคะ เรามีเบรกให้ระหว่างเรียนนะคะ และเรามีการดูแลทรัพยากรทางกายภาพเรื่องของห้องเรียน เรื่องของ Wi-Fi เรื่องขององค์ประกอบต่างๆ ที่เอื้อต่อการเรียนการสอนของนักศึกษาค่ะ แล้วเราพบกันที่หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ เจอกันค่ะ